จ้าทุกคนจ้านี่จ้ะ นี่คือส้มโอในสวนนะจ๊ะที่ส้มโอที่พี่หนูปลูกไว้นะจ๊ะ มันสิลูกบ่ใหญ่แต่ว่าก็กินรสชาติใช้ได้อยู่จ้ะ เป็นพันธุ์ขาวแตงกวานะจ๊ะทุกคนจ้ะนี่พี่หนูก็เก็บมาจากต้น เก็บมาให้แม่กินจ้ะมาเกี่ยวหญ้ากะมีส้มโอในสวนได้กินนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ป่ะเดี๋ยวพี่หนูสิพาไปเบิ่งต้นมันจ้ะว่า อ่ามันดกบ่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะด้วยความแห้งแล้งแหละจ้ะ เป็นผลเนาะจ้ะเนาะเป็นเหตุเนาะจ้ะเนาะ ไปเข้าไปเบิ่ง ดูต้นมันจ้าว่ามันสิดกบ่จ้าเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้าหญ้าก็เหลือเท่านี้แหละจ้า สิกัดฟันเอาให้มันแล้วจ้า มันแล้วแล้วนี่เดินนี่นี่ สุดท้ายแล้วจ้าทุกคนจ้านี่ นี่ต้นส้มโอต้นหนึ่งแต่ต้นเนี้ยลูกดกจ้าทุกคน สองต้นเนี่ยก็ต้นหนึ่งก็ท้ายกันนี่จ้ะ หลายต้นจ้าทุกคนจ้า นี่ ต้นนี้ก็หน่วยนี่ก็เหลืองแล้วจ้ะสิเก็บไปน้ำนี่เห็นบ่จ้าทุกคน ส้มโอที่พี่หนูปลูกไว้ อันนี้เป็น เก้าปีแล้วเด้อจ้ะเก้าปีสิบปีแล้วเด้อจ้ะส้มโอรุ่นนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะรุ่นแรกเลยจ้ะ ลงสวนรุ่นแรกเลย หน่วยมันก็จิ หลายอยู่จ้ะทุกคนพุ่น เห็นบ่จ้ะ ส้มโอ พุ่นเสียงแม่อ้อยอ้อยอยู่พุ่น ไปตัดหน่อไม้ถ่าทุกคน หญ้ายังทันแล้วเลยไปตัดหน่อไม้ถ่านี่ก็แม่นจ้ะพุ่น บ่ได้มาอันเอาพุ่นลนลงพุ่น อยู่ใต้พื้นพุ่นจ้ะทุกคนเนี่ย ต้นนี้ก็มีหน่วยอยู่กันจ้ะ มันสิมีซ้อนกันมาเรื่อยๆจ้ะหน่อยๆก็ยังมีอยู่จ้ะทุกคนจ้ะนี่หน่อยๆก็เกิดมาอีกแล้วเนี่ย หน่วยใหญ่แก่พันมือได้หน่อยๆก็มีจ้ะ นี่ สุโอพี่น้องนะจ๊ะทุกคนจ้ะนี่ หน่วยเต็ม บ่ได้เบิ่งเลยจ้ะหน่วยใดดีบ่ดีแค่บ่มีเวลาได้เข้ามาสวนนะจ๊ะทุกคนจ้ะ พูนอีกต้นหนึ่งอยู่ท้ายๆมันจะหน่วยใหญ่พุ่น หัวสวนพุ่นจ้ะทุกคน นี่ หัวสวนพี่หนูนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ นี่ ส้มโอกระดกจ้ะนี่หญ้ากระลากเขาห่มไว้ห่อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวเกี่ยวหญ้าให้แล้วกันจ้ะนี่เหลือสองมัด เดี๋ยวจังพอกันในคลิปวิดีโอถัดไปเนาะจ้ะเนาะมีเวลาจิถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งด้วยจ้ะเด้อทุกคนจ้า นะคะ ไปขออนุญาตเกี่ยวหญ้าก่อนจ้าขอบคุณหลายๆจ้า